ครับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ มีเด็กหนึ่งอัตรานะฮะมาขวางทางนะไม่ให้ออกนะครับ ไอ้ อ้วนไอ้อ้วน ไปเฝ้าลูกไปเร็ว ไม่ไหวนี่ตัวนี้ก็มาแล้ว ตัวแสบเนี่ย เมื่อวานก็ไปทำ ผ้าปูที่นอนลุงศรีเลอะนะครับ ดูไม่ได้เลยนะฮะลุงศรีก็เลยไปซักนะฮะ ตัวเพิ่นเปียกนะฮะ ก็ขึ้นไปกลิ้งนะฮะที่นอนลุงศรี ผ้าปูที่นอนลุงศรีก็ เลอะนะครับ เฮ้ย อ้วนไหนก็ไปนอนบ้านไปแล้ว เฮ้ย เฮ็ดหยังวะเนี่ย ฮะ อ้ายเฮ็ดหยัง ฮะ สิออกไปหาหนูนั่นน่ะ บ่ ยังบ่พออยู่ติ ฮะ ฮะ อ้วน โอ้ย หน้าเดียว อ้วนหน้าเดียว อีหน้านี่ โอ้ย สู้ไปนำอ้ายเนี่ย บ่ ออกบ่ได้ อีหล่าหลิ้นอยู่ในบ้านน่ะ อีหล่าน่ะ ปล่อยหัวขอไปซะ <laughs> หัวขอนี่ขี้ดื้ออะไรเนี่ย อยากออกไปหาหนูน่ะ เสียงระทงสี ดื้อ เว้าก็บ่ฟังอันนี้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เบิ่ง <laughs> ฝันไปเถอะ เออ อ้วนสิออกไปไส ฮะ อ้วนออกไปไสนี่ ฮะ โอ้ย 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 นั่น โอ้ย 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 คัก กดตู้อยู่ ดูนะครับ เป็นป่อง เป็นป่อง มะขามข้อเดียว <laughs> โอ้ย เป็นมะขามข้อเดียวแล้วอ้วนเอ้ย หนึ่ง เบิ่ง เบิ่ง นั่น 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 ไอ้ตัวแสบตัวนี้ก็จะออกนะครับ นู่น ปึ๊บ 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 วันนี้ก็จะกินตำกล้วยนะครับ กล้วยตานีนะครับ เป็นกล้วยตานีของเจ๊จุนะ ร้านส้มตำที่บ้านนั่นเองนะครับ ที่พี่นาสั่งซื้อทุกวันนะครับ เขาก็เอาให้มานะครับ เอาไปดูสิ ไปเบิ่ง นั่น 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 เห่าตอบเลยแม่ อันนี้ก็มันยังไม่ไปนะครับ ส่องดู ส่องดู ส่องดูใคร หืม เอา เอา <laughs> อ้วนเลย อ้วน เอาอ้วน หืม ให้ไปเบิ่งลูกไป เร็วๆ ไปอีหล่ะ เอ้า เปลี่ยนท่าแล้ว ให้มันร้อน อีหล่าออกบ่ได้มันฮ้อน โรคฮีทสโตรกก็ถามหาอีก เบิ่งในนมเนี่ย นมอีหยังมันอยู่ในหน้าอกนี่ฮะ หืม ทู่ทู่ <laughs> ฮะ เนี่ย โอ้ย อะไรหัวขอ ฮะ หัวขอมีไหน หืม เอา เอา บ่ให้จับอ้วนอีก เอา ดูนะฮะ มาขวางแล้ว โอ้ย โอ้ย อ้ายน่ะอาบน้ำแล้วบ่เมื่อวานนี่ ฮะ บ่ มีนาอาบให้แล้วบ่ มีนาอาบน้ำให้แล้วเมื่อวาน โอ้ย บ่รู้สิจั่งใดครับ เบิ่ง <laughs> โอ้ย รอให้อ้วนเข้าบ้านก่อน เฮาจั่งออกไป อ้วนสิออกไปนำ เดี๋ยวหมอ อ้วนเร็ว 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 เอา หมอบดู เอา เอา บ่ได้ออก เอา อ้วนบ่ได้เข้าบ้านนะ โอ้ บ่ได้ออกคัก นั่น ดูนะครับ <laughs> อยากออกไป <laughs> เดี๋ยว บ่ต้องดึงขาให้ ดูนะฮะ มาอยู่ข้างหลัง เว้ย ตัวไหนอยากออก ฮะ อ้ายสิออกไปบ่ ฮะ บ่ ทุกท่านครับ ผมขออนุญาตนะฮะ ลงคลิปก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะฮะ ที่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ